หลักการอย่างนี้ เวลาที่เราจะขอเงินเราจะให้เขาเปย์เงินให้เรานะคะจังหวะที่ดีที่สุดคือจังหวะที่เราทำให้เขารู้สึกดีนะคะเราทำให้เขาอารมณ์ดีเราทำให้เขารู้สึกมีความสุขที่จะอยู่กับเรานะคะดังนั้นเนี่ยอย่าไปขอในเวลาที่เขาหงุดหงิดนะคะอย่าไปขอในเวลาที่เขารู้สึกไม่ดีนะคะอย่าไปขอจังหวะเวลาที่เขาอารมณ์ดีนะคะมันจะเป็นเวลาที่ดีมากๆนะคะนี่คือเรื่องจริงดังนั้นเนี่ยบางคนไปขอผิดจังหวะไปพูดผิดจังหวะตอนโมโหหงุดหงิดควรจะพูดในช่วงเวลาที่แบบเออช่วงกินข้าวเขาได้กินอะไรอร่อยๆอันเนี้ยเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆนะคะหรือการ ไปเที่ยวกันเดินควงแขนกันหลั่นล้ากันชมวิวนั่งร้านกาแฟชิลๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นโมเมนต์ที่ดีมากๆหรือการที่เราอาจจะคุยวิดีโอคอลคุยกับเขาเนี่ยช่วงจังหวะที่แบบเออเราหัวเราะกันเรามีความสุขกันแล้วอาจจะพูดเกริ่นขึ้นมาว่าแบบเออพี่น้องแบบเนี่ยจะปีใหม่แล้วเนี่ยน้องอยากได้อันนี้มากเลยนะอะไรอย่างเงี้ยหนูแบบหนูอยากได้มากเลยแต่ว่าหนูกำลังเก็บเงินอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบไม่ได้พูดตรงๆแต่อาจจะพูดอ้อมๆอะไรอย่างเงี้ยให้เขาพอรู้ว่าเราสนใจเรื่องอะไรสนใจอะไรอยู่แล้วแต่เทคนิคนะคะดังนั้นเนี่ยเหมือนกันที่เมย์พูดในข้อสองว่าเวลาผู้ชายได้เงินมาให้เราอ่ะเขาได้รับคำขอบคุณจากเราเขาได้รับการปฏิบัติตัวดีๆจากเราเขาก็อยากให้มากขึ้นแต่ในทางกลับกันที่เราทำบึ้งตึงใส่เราแบบว่าพูดไม่เพราะหรือเราคิดว่าการที่เขาให้เงินเรามันคือการที่เป็นหน้าที่ของเขาผู้ชายก็ต้องให้เงินผู้หญิงอันเนี้ยมันยิ่งทำให้เขารู้สึกมีปมข้างในจะไม่อยากที่จะมีพลังกายที่จะไป make money มากขึ้นเพราะว่าเขารู้สึกว่าให้ไปมากแค่ไหนเขาก็ไม่ได้รับความรักกลับมาผู้ชายเป็นเพศที่แบบว่าเขาไม่ได้พูดตรงๆหรอกว่าเขารู้สึกน้อยใจหรือเขารู้สึกว่าทำไมภรรยาพูดไม่เพราะหรืออะไรก็แล้วแต่ด้วยความเป็นผู้ชายแมนๆเขาก็จะไม่พูดเรื่องนี้แต่มันจะเป็นความรู้สึกเก็บข้างใน ทางเดียวที่เขาจะไปแสดงออกได้หรือว่าได้รับได้คือถ้าเขาได้มีโอกาสมีผู้หญิงคนอื่นเข้ามาแล้วคุยเพราะๆแล้วเข้าใจเขาต่อให้ผู้หญิงคนนั้นอาจจะแบบไม่ได้ perfect เท่าคุณมันอาจจะมีกรณีนี้ที่เขาอาจจะรู้สึกนอกใจหรือเขาอาจจะไปเที่ยว ที่อาบน้ำผู้หญิงอาบน้ำต่างๆแล้วก็ได้ใช้เงินบำบัดได้ใช้แสดงความ รู้สึกว่า เขาหายเหนื่อยผ่อนคลายดังนั้นเนี่ยเมย์ไม่อยากให้เราจะต้องเอาภาระนี้ไปไว้ให้กับผู้หญิงคนอื่นเราควรที่จะรับเรื่องนี้มาเป็นเรื่องที่เราควรปฏิบัติในด้านของเป็นภรรยาที่ดีหรือเป็นแฟนที่ดีมันเป็นเรื่องที่ควรจะทำในชีวิตคู่นะคะมันเป็นเรื่องที่ควรจะทำถ้าคุณไม่ชอบที่จะทำคุณควรอยู่คนเดียวนะชีวิตคู่คือการที่ถ้อยทีถ้อยอาศัยเอื้อเฟื้อต่อกันเห็นคุณค่ากันใส่ใจกันขอบคุณกันเห็นใจกันถ้าคุณ รู้สึกว่ามันเหนื่อยจังเลยว่าทำไมมีชีวิตคู่มันเหนื่อยจังเลยฉันจะต้องเอาใจเขาฉันจะต้องแบบว่าใส่ใจเขาฉันจะต้องแบบพี่นอกพี่เทาคุณควรจะอยู่คนเดียวนะคะคุณควรที่จะมีชีวิตที่เป็นอิสระแล้วก็ใช้ชีวิตคนเดียวถ้าคุณไม่อยากจะไปเกี่ยวพันกับใครนะคะดังนั้นเนี่ยเราไม่ได้ทำอะไรมากมายในฐานะผู้หญิงนะเมย์พูดตรงๆเราไม่ได้ทำอะไรมากมายแค่รอยยิ้มแค่การพูดดีๆแค่การให้เกียรติกันแค่การส่งความรักให้แก่กันมันเป็นเบสิกของคนรักกันของคู่รักอะค่ะมันไม่ใช่เรื่องที่ คนไม่ได้รักกันมาทำแก่กันมันคือเรื่องของคนที่รักกันนึกออกไหมคะจริงๆแล้วภรรยาหรือว่าการเป็นแฟนของผู้หญิงเราลืมการให้ความรักต่อกันเราลืมรอยยิ้มเราลืม ที่จะเป็นพื้นที่ความสุขให้แก่กันเราลืมไปนะกลับไป take care แฟนของเราสิ่งที่เขาจะให้เราเราเองก็ต้องควรค่าที่เราจะได้รับด้วยเช่นกันไม่ใช่แบบว่าเอ้ยฉันก็ควรค่าฉันก็เหมาะสมฉันก็เป็นผู้หญิงเลิศฉันก็เป็นเมียเบอร์หนึ่งของเขาเช่นกันหน้าที่ของเขาก็ต้องเปย์ฉันสิ แต่เราไม่เรียนรู้ที่จะอ่อนโยนหรือว่า แสดงความรักต่อเขาแสดงการรู้สึกดีต่อเขานึกออกไหมคะมันก็ต้องแบบ energy มันก็ต้องถ่ายเทพลังงานมันก็ต้องถ่ายเท ผู้ชายที่อยากดูแลผู้หญิงผู้หญิงคนนั้นก็ต้องควรค่าแก่การที่ถูกดูแลเช่นกันเราก็ต้องสวมหมวกให้ถูกใบอะอย่าง Lady May เป็นผู้หญิงเก่งเมย์ก็ทำงานเก่งแต่ในฐานะของภรรยาฐานะของแฟน Lady May ก็ต้องเรียนรู้ที่จะเป็นผู้หญิงที่อ่อนโยนเป็นผู้หญิงที่อ้อนเป็นผู้หญิงที่น่าทนุถนอมให้ผู้ชายไม่ใช่แบบโอ้โหเก่งซะทุกเรื่องสั่งการผัวซะทุกเรื่องนึกออกไหมคะดังนั้นมันก็ต้องรู้ว่า เราอยู่ในตำแหน่งไหน position ไหนที่เราทำได้นี่คือเขาเรียกว่าผู้หญิงฉลาดผู้หญิงฉลาดคือรู้ว่าคนไหนเราควรปฏิบัติตัวแบบไหนคนไหนควรปฏิบัติตัวแบบไหนไม่ใช่แบบจะเป็นแบบนี้กับทุกคนหัวหน้าก็อีกแบบนึงลูกน้องเราก็ต้องคุยกับอีกแบบนึงลูกค้าเราก็ต้องคุยอีกแบบนึงดังนั้นเราต้องเรียนรู้และฉลาดที่จะ ปรับตัวเข้ากับคนแต่ละคนเช่นเดียวกัน